ไป ไม่เชื่อเราเออะไรสัตว์เอร้องเลย โอ้เฮียอะไรวะ โอ้ย เอาก็เอาลงเยอะแบบ มาเลยวะ
Be clear, be clear.
ตู้หนึ่งตัว
A A A.
โอ้ย โอเอเลยวะเอยาวๆวะ เนี่ยนะ ระวัง rotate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  แต่ว่ามันไม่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 น่า rotate โอเคพักมา แม่งไม่น่า rotate แล้ววะ นี่แหละเหี้ย ใช่เหรอโอเควิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่ อ้าเฮ้ยกูลืมตั้ง sensitive เมาส์มาก่อนไอเวน ไปไป ตรงไหนวะ โล่งวะมิดเหรอ อ้าวมึงจะบอกไปเอนะ ได้ได้ได้ วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งช่วยวิ่งช่วยวิ่งช่วย
One enemy remaining.
ตายตายตาย
Thirty
มีตัวมีตัวมีตัวเอ๊ะไป ไอ้เหี้ย ไอ้เวร
Last player.
อุ้ยเจ็บมากคนสวย
There can only be one hero.
ไอ้เวร แม่งเดือดเดินซ้ายขวาซ้ายขวา เอาไปไหนวะ นี่ตัวนี้เลย ไอ้สัสจังหวะจังหวะเดินติดเลย ไอ้ยังแม่งแม่งแม่งใจตรงกันใช่ไหม เชื่อพี่เลย มีดเหรอมีปะ รู้เรื่องกำลังไป โอ้ยวะ กูการ rotate ให้ดีกว่าวะ
Raise, raise, stay A, stay A.
มันอยู่ B ปะ อยู่ B อ๋อ A A B เพื่อนเข้า A เนี่ยไอ้สัสกูก็กูว่ามัน rotate อะ rotate แน่เลยว่ะเฮ้ย คือมันบวกจะเอาแน่ๆใช่ป่ะหรือว่าไง กูรอให้ดีกว่ามา
Someone go, someone go.
ฮะมึง rotate ลงไปไหนเนี่ยมึง
Thirty seconds left.
มึงอยู่ ที่สถานที่กันวะเนี่ยไม่เป็น
Hey.
วิ่งอยู่วิ่งอยู่โอ้โหมันกูว่าถ้าถ้าจังหวะเนี้ยเซตเซตอย่างเดียวเวลาประมาณเท่านี้ก็น่าจะมาแล้วแหละกูว่าอุ้ย
Enemies ahead.
อะไรวะเนี่ย
Enemies ahead. Ten seconds left.
เฮ้ย
Spike planted.
มึงชอบไปตรงนั้นได้ยังไงโอ๊ยไอเวนมานิ่มดิ
One enemy remaining.
ถามปะ โหไม่สโมกว่ะเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเพื่อนกูเห รอ
Last player standing.
เฮ้ยเจ๋งสัสเจ๋งแจ๋วเอาดิแม่งเจ๋งแจ๋วจริง
Their cipher might find us. Good. Bring them to me.
เฮียโอ้ยเฮียหมด skin อีกแล้วสัสอ่าอ่าเดี๋ยวเอาไปฉันชอบเหรอเอ้ากูกูซื้อนั่นมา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 อ่าเนี่ยไอเวนนี่ตัวจ้างเลยไอเวนไปจับอะไรตุ๊กตาเหมียวเฮ้ยมีมีเอ้ยมีมีมีเช็คเอเวน ที่มันวางมันไปวางวะน่ะคุยโอ้โหไม่แตกสวยสุดๆไปเลยร้อยสามสิบเอ็ดไม่แตกครับผมแม่งวางไปวางไอเวน
One enemy remaining.
สวย โอ้ยคิวสัตว์เพื่อนเอาเพื่อนเอาให้หมดเลยคิวสัตว์สวย
Corner.
อืมว่าเอ๊ะตรงนี้มันมีมันมันขึ้นไม่ได้นี่หว่าต้องเอาชาที่เราชาที่เรา Let's go โอ้ยโอ้ไม่เซฟมาเต็มเลยเซฟมาเต็มเลย ข้างบน heaven เฮ้ย spike drop spike drop spike drop อืมมัน Op นี่ไม่เป็นไนไม่ใช่ไม่ใช่ Op มันมันมันทนายเปลี่ยน กูเปิดติทำไมวะเนี่ย สวยอีกตัวอีกตัวสามไอไอที่เหลือที่เหลืออยู่ข้างนอกหมดเลยอยู่ตรงเอ่อ กลาดกลาดยิงกลาดยิงเออโอเค สุดจัด เฮ้ยเอาเฮ้ย เฮ้ย ครับ ไอ้เธอมันมากูกับฉันไอเวคือมันคือมันเซตกันมาแบบบานๆเลยวะ ระระวังมันเซตระเบิดมาตรงนี้ด้วยเฮียมันเซตระเบิดบานบาน บานรูตูดเลยรูตูดบาน ไป ไป
Going up.
โล่งขนาดนั้นเลยวะน่ะเฮียแล้วเนี่ย ไปบีเอ้ยเดี๋ยว มันระเบิดมันเซตช้าวะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาสไนนะสไนด้วยยากสัตว์ไม่เกี่ยว
Mid M N.
ยังไงวะ คือมึงจะ rotate หรือไม่ rotate หรือยังไง
One enemy remaining. Flawless.
ไม่ต้องแล้วล่ะไม่ต้องแล้วล่ะ ไม่ต้องแล้วล่ะ
Who else is having a great time? Just me.
เชื่อเพื่อนของจริง
Oh, I'm gutted.
เฮ้ย ไม่ไม่ไม่
Phoenix, Phoenix, Phoenix. You mid, you mid, you mid.
ฮะ ไม่ไม่ไม่ ไม่ได้เปิดเสียงเพื่อนเดี๋ยวทำไมวะ มึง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 ฟังเขาออกเหรอวะ เฮ้ย อ๋อ อะไรนะ โอ้ยยังไม่ไม่ไม่เอา ใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆก่อน โอ้เพื่อนเราไอ้นี่
M N.
Going up.
แป๊บแป๊บ ไม่มีนะ
Mid mid.
อยู่มิดปะ ไม่มีเอามีมีปะ
I know exactly where.
โหไม่ไม่ตายพ้นหกสี่ หกสี่คือมึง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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มันเข้าตรงบันไดไปแล้วอ่ะมันเข้าตรงบันไดเฮเว่นไปแล้ว มันอยู่ตรงนี้หมดแล้วพ้นเพื่อนเพื่อนเราอ้อมหลังมาแล้วเนี่ย
Step step. Step.
สมุกปิดด้วย เดี๋ยวนะ
Left, left, left.
Spike planted.
ใช่
Player standing.
เชี่ยโอดินเอาแล้ววะโอดินนะคิดว่าสู้สู้โอดินได้งั้นเหรอเนี่ยมึงหนึ่งคน
One enemy remaining.
สองคนสามโอ้เฮ้ยเชี่ยตัดเหี้ยกูไปจ้างวาน
No, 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 bro, bro, go, go. Oh, okay, okay, you, you go it, you give it, you up.
They should stop trying.
Raise, raise. Uh, don't push, don't push.
หืม
Okay.
เอาวะเพื่อเพื่อเราซื้อออฟโชว์ไปหนึ่งทีไป
Amen.
ดอนพุทดอนพุซี่ตูมตามตูมตามอ้าวไม่มีอ่ะไม่มีเลยวะเนี่ย
Amen, amen.
โอ้ยเหี้ยแป๊บแป๊บระวังอ่ะตรงเฮเว่นเยอะเกินโอ้ยมันมันมันจะเอาขึ้นเฮเว่นหมดเลยป่ะน่ะยิงตรงนี้เอ่อใช่ใช่โอ้สวยเลยเอาไงอะไปทีไปทีไม่น่าจะมีหรือว่าว่า rotate ว่ะโอ้ยมันวาง
One enemy remaining.
มันวับไปวางเชื่อมมันวับไปบีป่ะวะไม่วับไปวางแน่เลยวะเอ้ยหรือว่าซับซับหรือว่าสไปดอปไม่ป่ะวะ
Long.
นี่เชื่อเพื่อนมันโหดสัตว์เลยโหดจีจี
If you've never seen a massacre, this is what it.
ไม่แต่ไม่รู้อ่ะกูว่าถ้าเกิดว่าแบบทั้งคลิปแบบ slow motion เยอะไปกูว่ามันก็บางทีก็ก็มาเชี่ยแบบสัตว์กูไม่เขียนคือก็ save แล้วก็ copy แล้วก็ลบไฟล์อันใหญ่ทิ้งไปแล้วก็ทำใหม่เรื่อยๆใช่ปะแต่ว่าคือถึงขั้นตอนจะเยอะหน่อยแต่ว่าอย่างอย่างน้อยมึงก็แบบว่ามันมั่นใจว่ามึงจะทำถูกเพราะว่ามันง่ายกว่าพี่เมียพี่อเมริกไม่ใช่พี่เมีย โป
Amen, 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 amen.
โอ้ยหมาหุ่นยนต์มึงเจอหุ่นยนต์กูหน่อยปะล่ะเอาเชียบแม่งไปด้วยกันเลยสัตว์เอาไม่ใช่ไอ้หุ่นยนต์ไม่รักดีโดนเวส เฮ้ย ตรงไหนอะวิด โอ้โหยากว่ะ ตรงตรงตรงนี้ก็มีว่ะเฮ้ยทำไมวะอะไรนั่น โอ้โหโอ้โหอะไรวะน่า กูไม่ทิ้ง
One enemy remaining.
กูไม่ทิ้งกูนี่แหละ เชี่ย สัตว์โหดชิบหาย มึงเป็นใครนี่
Reloading.
โหดขิงๆเลย นะเจ้าอ่ะเอามามาเอามาเอามา
I need a drop. Cheers.
เอาไปเฮ้ยเชี่ยตังค์เหลือไปร้อยไอสัตว์กูกูนึกว่ามึงจะขอ Phantom Phantom ไม่ใช่ที่ขอโอเปอเรเตอร์ ไม่ฉีจริงๆก็นึกก็ก็แบบก็นึกว่าจะแบบ เออแบบมีมา ก็เพราะกูก็เพราะกูจะไว้ทุกช็อตที่มึงมีได้ก็เพราะกู
Satchel out.
ไอ้ไม่ไม่ผิดผิดรวยเวน
Satchel out.
ไปอ้าว
One enemy remaining.
น่ะเนี่ยมึงดูมึงดูดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูเพื่อนมึงดูเพื่อน ใช่เฮ้ยเดี๋ยว มันอยู่มันอยู่ไหนวะเฮ้ยเดี๋ยว ซ้ายเลยวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ เฮ้ย อะไรวะน่ะเดี๋ยว เออ อะไรวะโอ้โหแค่แค่มี skin นะครับ ก็มีอุ้ย Phantom เหรอมี skin ปะมี skin
Reloading.
จะว่าไปแก้วเหรอตังตังเหลือสี่พันนะพล ไอ้เวน ถึงจะเก็บได้แต่ตังก็ยากจน ช็อตยากจนกูทำทำกูยากจนเนี่ยเวน
Gonna burn you up, Phoenix.
ไม่ใช่ ผมผมกูยากจน ไป โอ้ยมัน มามันเทมากวะ เฮ้ยไป เฮ้ยนี่ก็เอาจังวะ คนมีปะอ้าว ตาย
All A, all A.
โอ้ยชิกระสุนหมดไอ้สัตว์พอดีเลยพอดีเป๊ะ
Fire in the hole!
ระวัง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 มันยิงขึ้นมา heaven
One enemy remaining.
เฮ้ย one shot two kill น่ะไม่ใช่เดี๋ยวอยู่อยู่ heaven อยู่ heaven อยู่ heaven พ่นอยู่ไม่มีมีพ่นอยู่ heaven ไอ้สัตว์
I tried to stay serious here, but this is just so much fun.
ยังยังเอาไงวะโอเมนเจอกูคอหน่อยปะล่ะก็มึงก็ก็มึงก็กดก๊อปไอ้ save and copy ก็คือมันจะมีวิดีโอใหม่ที่มึงบอกว่าทำ slow ไปแล้วอะแล้วมึงก็แค่ทำแบบว่าลงไปเรื่อยๆที่ลงหัวไอ้สัสสไปเอาสไปดาวอ่ะตัวยังไง
Amen, amen.
กูยังไม่ทิ้งแล้วกันตรงนี้
Bro, why you flash?
งอกมาสี่สิบดูเรื่องแป๊บนึง
Amen, amen.
One enemy remaining.
มันอยู่ไหน สวยเฮ้ยมันอยู่มิดปะอุ๊ยเดี๋ยวไม่กูไปโอเค
Amen, bro, water.
กูกันมัน save อะเอ้ยแต่ปืนมันก็ไม่ค่อยน่า save เลยนี่หว่าไอ้สัสแวร์เอา
Bro, water, raise.
There can only be one.
กูเก็บออกมาแล้วอะเอาไงวะเนี่ย
Finish him.
Last round in the half.
เฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยเฮียกูเอาเอาออกมาก็ได้เอาฟรีๆมีของเลยปืนด้วยอะมากูมาละโอ๊ตผิดคนผิดคนใครวะเขาพูดว่าอะไรวะว่ามึงแย่งคิวกูเนี่ยมันอยู่ไหนพ่นเข้าบีป่ะวะเย้ยมีเหรอ ก็เลยยังไงวะ
Nowhere to run!
ทูรอนอุ้ยอีใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆก่อนพวกนี้ปะถ้าถ้าถ้าไม่มีกู rotate แล้วนะพ่นโอ้ยพ่นไม่โดน
Last player standing.
อ๋อไม่โดนไอ้สัสมันอยู่ตรงเม็ดพ่น
Hey, hey, hey.
Your left, your left.
อะไรวะนะอุ้ยว้าว
Right, you're right.
อุ้ยขวาไม่ตายไอ้เหี้ย
Switching sides.
เอ้า
I told you, bro. You're left. What the fuck?
เฮ้ยไม่ได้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 นี่ก็สเกาะนี่ไปกูจะรัดกูจะรัดจะรัดใจเย็นผมก็บอกเลยไอ้สัตว์ you know calm down you know calm down ไม่รู้อ่ะอะไรของมึง what the fuck โอ้ยเชี่ย
Enemy spotted.
บอกไปแล้วเนี่ยเหรออ่าลืมเลยโอ้ยไม่ขึ้นเลยสัสไอ้เหี้ยไม่ขึ้นมีมีมีข้างในไฟมีข้างในไฟมีมีมี heaven ก็มีที่ heaven ก็มีตรง heaven ตรง heaven อุ้ยหลังเข้าเหรอ
One enemy remaining.
ไปเดี๋ยวสวยก็นั่งเก่งว่ะโอโมเป็นนั่งเก่งสัตว์เลยทำไมวะมันมัน บ่นบ่นมากอ่ะ
I don't have a single life worth saving.
ตือปึ้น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 วมปึ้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 ม
Can't even remember the spike.
ไป เด้งปุ๊บ แต่ได้เห็นอีก พ่นอยู่ มันอยู่ซ้ายมือ ไอ้เหี้ยไม่ตายไอ้สัตว์ เออไม่ตาย สวย อยู่ตัวข้างล่างมีไซเบอร์ มันอยู่ในซ้ายหรือว่าขวามือวะ
Going up.
One enemy remaining.
มึงเข้าแพนได้นะ
Go, go, go.
เอาเหี้ยแล้วมันไปโอ้โหไอ้สัตว์แล้วมึง rotate อย่างนี้เลยเหรอโอ้โหไอ้เหี้ยมึง rotate อย่างนี้เลยเหรอ โอ๊ยไอ้เหี้ย โอ้แล้วมึงก็โอ้มึงมึงออกบอลมาสองคนใจเย็น
Toxins going up.
ไม่ใช่โอเมนมันขึ้น mid ไป heaven นะ แน่แน่แน่
Toxin screen down.
ตัวมันออกว่ะ save อ่ะ save แน่เลย โหไอ้ที่สองสองมันโคตรไม่น่า save เลย ปึ้ง
Match point.
match point แล้ววะเอาไงวะ เชี่ยอยากอยากเล่นโอดินว่ะเฮ้ย มันยิงจอดรถไปตรงไหนได้บ้างวะ แม่งโคตรซันโอเลยสัส ไอ้เหี้ยอะไรวะน่ะสสไปอยู่บ้านไอ้สัตว์โคตรเท่เลยเมื่อกี้ ไปไปกูเอ่ออุ้ย โอเมน let's go เมนเอาไง เฟอร์เมน สวย ตาย
Go B, go B.
Here.
ไหนวะ ไหนคือเฮ่ของมึงวะ เฮ้ยเดี๋ยว
Bro, please cover.
แบบคนละไปคนละไปเฮ้ย ไม่ขึ้น นี่เหรอตรงตรงนี้ใช่ปะ
Here.
One enemy remaining.
โอ้เชื่อไอ้สัตว์กูกูกูนึกว่ามันหลบอยู่ซอกซอกขวาจริงเว้ยเฮียเฮ้ยเดี๋ยวคนหลังตัวไป
Going up. Careful now.
วัด อืมไอ้สัตว์โอเมนปิดมิดเลยเฮีย
Attackers win.
เจ็บไหม เชื่อไปคลิปเย่ Recording.